จะพาเดินนะคะเดิน พารีวิวนะคะพา FC เดินชมอยู่ที่ ซอยสุขุมวิท 22 นะคะ เมื่อก่อนเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ทัดดาวก็อยู่ที่ซอยนี้นะคะ อยู่ที่ สายน้ำทิพย์ซอย1นะคะ ก็อยู่ในช่วงของซอย 22 นะคะสุขุมวิท 22 นะคะ แล้วก็จะเป็นโรงแรมเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พาชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ พอดีว่า ลงมาทำธุระก็เลยถือโอกาสแบบว่า รีวิวนะคะ รีวิวแบบว่าให้ FC ได้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของโรงเรียนสายน้ำผึ้งนะคะ ในซอย 22 นะคะเนี่ยค่ะ พาชมบรรยากาศเดิมๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อทัดดาวนะคะ ก็พาเปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะคะ อยู่ทุ่งนามั่ง แล้วก็อยู่ที่แบบว่าในเมืองมั่งนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็น ตึกรามบ้านช่องแบบว่า สูงๆนะคะ ก็จะมีเยอะนะคะ แบบว่า ทุกวันนี้แบบว่าบรรยากาศ ในกรุงเทพนะคะเขาก็จะมี แบบว่า ทำตึกเยอะแล้วก็ส่วนของที่เป็นFamily Mart แล้วก็เซเว่นนะคะ ก็จะมีปิดเป็นบางส่วนนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเซเว่นที่เปิดใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดใหม่เฉพาะสำหรับ แต่เมื่อก่อนตอน10 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมาสร้างหลัง ก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าทัดดาวก็อยู่ที่ซอยนี้10 กว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ เซเว่นนี้ก็ได้มาบ่อย แล้วก็ ส่วนตรงข้างในซอยนะคะ มันก็จะมีเป็นแบบว่า เป็นร้านหยอดเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็จะมีส่วนตรงปากซอยก็จะมีที่เคยเป็นเซเว่นนะคะ แต่ทุกวันนี้เขาน่าจะทำเป็นบาร์แล้วมันไม่มีตรงแบบว่าที่เป็นเซเว่นอะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะคะ เป็นที่เปิดเป็นเซเว่นเมื่อก่อนนะคะ เมื่อตอน10 ปีที่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซอยที่เราอาศัยอยู่นะคะ เมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะพาเดินดูนะคะ <laughs> สำหรับใครที่เคยอยู่นะคะ ก็เข้ามา รับชมด้วยกันนะคะสาวๆทาง เมืองนอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเคยเป็นFamily Mart นะคะ เนี่ย เวลาเราลงมาซื้อของนะคะ ก็ จะมาตรงนี้นะคะ เป็นร้าน Family Mart นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะพาดูนะคะ แบบว่า เมื่อ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วบรรยากาศมันจะไม่เหมือนนี้นะคะ ก็จะแบบว่า จะมีแบบว่า เป็นบาร์เป็นอะไรอย่างนี้นะคะส่วนเป็น family ก็จะปิดไปเป็นบางส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศภายในซอย 22 นะคะ แล้วก็จะมีของกินตลอดเลยนะคะ ก็จะมียายไฝนะคะ ที่เราแบบว่าชอบมาอุดหนุนแกนะคะ อุดหนุน เมื่อตอนที่เรายังอยู่ที่นี่นะคะ ตอนที่ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ส่วน ของตรงซอยตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกสต์เฮาส์นะคะ เป็นเกสต์เฮาส์ของคนที่รู้จักนะคะ แต่ไม่ขอเอ่ยนามนะคะ โรงแรมตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นส่วนของโรงแรม เป็นโรงแรมอะไรไม่รู้ทัดดาวจำไม่ได้นะคะ เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นมาริออตนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆนะคะ มาดูในเมืองกรุงนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบว่าพลุกพล่านนะคะ แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะคะ เมื่อก่อน ก็จะเป็นแบบว่าเป็นตึกแถวนะคะ แต่ตรงนี้ก็ยังอยู่ว้ายไม่อยู่แล้วนะคะ ตรงที่แบบว่าเคยเป็นเซเว่นเขาก็จะปิด ตรงที่เป็นแฟมิลี่มาร์ทก็จะปิดเป็นบางส่วนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้ทัดดาวจำไม่ได้ว่าเป็นโรงแรมอะไรนะคิดไม่ออก ก็ช่างเถอะดูบรรยากาศก็พอนะคะเนี่ยค่ะ จะมีร้านข้าวนงข้าวเหนียวขายข้าวนงข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็เคยมาใช้บริการนะคะ <laughs> ห้างตรงนี้ก็ยังอยู่ ก็จะเป็น เมื่อก่อนน่าจะเป็นเซเว่นนะแต่ทีนี้เปลี่ยนมาเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้อ่ะ เป็นอะไรก็ช่างเถอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ พาดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่เลิกงานเราก็จะชอบมาซื้อของตรงนี้ แล้วก็ จะมีร้านของคุณยายนะคะ ที่คุณยายแกเคยขายนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ค่ะเดี๋ยวก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เซเว่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปเผื่อเจอคนรู้จัก นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนของตรงแมคโครตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะเมื่อก่อนนะเนี่ย เมื่อสมัย10 กว่าปีที่แล้วจะไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเป็นบาร์นะคะ บาร์นั่ง drink เป็น pool เป็นอะไร แต่ตอนนี้ก็คือเขาเปลี่ยนมาเป็นแมคโครแล้วนะ ก็แบบว่า หลายสถานที่นะที่แบบว่าที่เขาเปลี่ยนนะ มันจะไม่ค่อยมีแบบว่ามีผับมีตรงที่นั่งดื่มนั่ง drink แล้วนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะเปลี่ยนมาเป็นร้านนวดแล้วก็ จะปิดทำเป็นแบบว่าเหมือน อันนี้ก็จะเป็นห้างแมคโครที่แบบว่าถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็จะพาย้อนความทรงจำนะคะ ว่า ปัจจุบันนะคะว่า ปัจจุบันแล้วก็เมื่อ10 ปีที่แล้วมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ส่วนของเมื่อก่อน ฝั่งตรงนี้นะคะตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ เป็นบาร์แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นตึกแถวอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เขาทุบทิ้งหมดแล้วนะคะเมื่อ10 ปีที่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะที่แบบว่าเพื่อนเราเคยมาทำอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะแล้วก็ห้างนี้ก็เป็นห้างที่แบบว่าทำใหม่เมื่อก่อนตอนที่เราจะเดินไปขึ้น BTS นะคะตรงนี้มันจะเดินทะลุตรง BTS พร้อมพงษ์ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Holiday Inn นะคะเนี่ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนเพื่อน เขาจะยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ยก็ จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ละค่ะแล้วก็จะมีรถไฟฟ้าด้วยนะคะส่วนทางนี้ก็จะเป็นสิ้นสุด อยู่ตรงอะไรนะตรงเคหะอะไรก็ไม่รู้จักนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเหมือนแบบว่า <laughs> เป็นบ้านเรานะคะพอดีว่าได้มีโอกาสแบบว่าผ่านมาทำธุระนะคะก็เลยแบบว่า ได้รีวิวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ว่าเมื่อก่อนนี้เราทำงานอยู่ตรงไหนนะคะก่อนที่จะไปภูเก็ตนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูถนนหนทางนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็จะพารีวิวไปเรื่อยๆนะคะ ก็สรุปแล้ว10 กว่าปีที่แล้วก็แตกต่างเยอะค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ